ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูไก่ทอดเสียบไม้ วัตถุดิบมีดังนี้ เกล็ดขนมปัง แป้งทอดกรอบ อกไก่ น้ำตาลโตนด น้ำมันพืช ผงปรุงรส ซอสหอยนางรม พริกไทยป่น ซีอิ๊วขาว สำหรับอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ นำอกไก่ใส่ชามผสม ปรุงรสด้วยผงปรุงรส ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำตาลโตนด พริกไทยป่น น้ำมันพืช คลุกเคล้าให้เข้ากัน หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน เมื่อครบตามกำหนดเวลาแล้วให้นำมาเสียบไม้ เทแป้งทอดกรอบลงชามผสม ตามด้วยน้ำเปล่า คนให้แป้งละลาย เมื่อละลายเนียนดีแล้ว นำไก่ไปชุบในแป้งทอดกรอบ และคลุกเกล็ดขนมปัง นำไปทอดในน้ำมันร้อน ทอดให้เหลืองสุกตามต้องการ จากนั้นตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วค่ะกับเมนูไก่ทอดเสียบไม้ แล้วพบกันใหม่ในเมนูต่อไป ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ